CEO ลาออก FTX ยื่นล้มละลาย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เป็นข่าวอยู่ในกระแสเลย แล้วก็ผมก็ยังพูดถึงติดต่อกันมา สองถึงสาม วันแล้วนะฮะ กับข่าวของ FTX นะครับ แซมแบงค์แมนไฟครับ ประกาศลาออกจากตำแหน่ง CEO ของ FTX ครับ พร้อมการยื่นล้มละลายอย่างเป็นทางการครับผม เมื่อไม่นานมานี้ฮะ Watcher dot guru ครับ ได้เผยแพร่การลาออกจากตำแหน่งของ แซมแบงค์แมนไฟครับ CEO ของ FTX กระดานเทรดชั้นนำระดับโลกนะฮะ หรือว่าชื่อดังก็ว่าได้นะ สิ่งนี้ส่งผลให้นักลงทุนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตาม Twitter ของ Sam Bankman-Fried เนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการครับ เกี่ยวกับการลาออกที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ฮะกระดานเทรด FTX ครับได้เผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับการ ยื่นล้มละลายนะของบริษัทครับ โดย มีเนื้อความนะฮะตามภาพเลยนะฮะที่ขึ้นไว้ให้นะครับผมก็ตามที่ F- เอฟ ที เอ็กซ์ Group Company Commence นะฮะ Voluntary Chapter สิบเอ็ด นะฮะได้เริ่มกระบวนการ ในสหรัฐโดยเริ่มกระบวนการอย่างเป็นทางการเพื่อทบทวนรายได้และก็สินทรัพย์จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั่วโลกครับ อย่างไรก็ตามครับแซมแซมแบงค์แมนไฟนะฮะได้ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็จอห์นเจเลตรีนะฮะจะเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนนะครับผมก็พูดง่ายคือลาออกปุ๊บมีคนเสียบแทนปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับ FTX Trading ครับประกาศว่า West Liam Child Service และ Alameda Research ครับในบริษัท และบริษัทในเครืออีกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งครับ ซึ่งถูกเรียกว่า FTX Group ครับได้ยื่นได้เริ่มต้นนะฮะยื่นล้มละลายตามประมวลกฎหมายล้มละลายในสหรัฐเขตเดลาแวร์ครับเพื่อเริ่มกระบวนการที่เป็นระเบียบในการตรวจสอบรายได้และก็สินทรัพย์ เพื่อประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั่วโลกครับ ทั้งนี้จอห์นเจเรตรีนะฮะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ FTX Group ครับหลังจากที่แซมแบงค์แมนไฟเนี่ยได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับ ทั้งนี้เขาก็จะยังคงให้ความช่วยเหลือครับในการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วก็ดูแลกระดานเทรดไปอีกสักระยะนะครับ รวมถึงควบคุมพนักงานจำนวนมากของ FTX ในประเทศต่างๆ ให้ได้ตามความคาดหวังของ FTX Group ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะจอห์นเจเรตรีครับ CEO คนใหม่ของ FTX ครับได้ได้ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตาม เอฟ ที เอ็กซ์ Group Company Commence Voluntary Chapter สิบเอ็ด นะฮะ เปิดโอกาสให้ เอฟ ที เอ็กซ์ Group เนี่ยประเมินสถานการณ์และพัฒนากระบวนการต่างๆ เพื่อเพิ่มการกู้คืนสินทรัพย์ให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมากที่สุดนะครับ ท้ายที่สุดครับ จอห์นเองก็ได้กล่าวปิดท้ายว่า เอฟ ที เอ็กซ์ มีสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากมายและหวังว่าเหล่าพนักงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนจะดำเนินการต่างๆไปด้วยความโปร่งใสครับ อย่างไรก็ตามครับ ตามสถานการณ์ดังกล่าวฮะก็ได้ส่งผลให้สินทรัพย์ดิจิทัลหลักอย่าง Bitcoin เนี่ยราคาร่วงลงอย่างรุนแรงต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์แล้วนะในช่วงนี้นะครับ นะก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับตอนนี้ครับ บางกระดานเทรดนะฮะเราเรียกเขาว่ากระดานเทรดชื่อดังและชั้นนำแต่ก็เปิดมาแล้วก็ปิดตัวแบบนี้นะเจอแบบนี้มา หลายเคสเหมือนกันนะฮะรวมถึงโปรเจกต์ดังๆนะที่เรานิยมกันก็ปิดตัวในช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับ ราคา Bitcoin นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะดิ่งขนาดนี้นะฮะแต่ก็รอดูต่อไปฮะว่ามันจะกลับมาไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์โลกตอนนี้เป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกันไปหมดเลยนะครับแต่เอาจริงนะอย่าเพิ่ง panic นะครับกับคนที่ถือยาวนะครับอย่าเพิ่ง panic นะฮะรอดูต่อไปฮะเพราะว่าการย่อตัวลงและการ การขยับตัวขึ้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะในในแต่ละช่วงของปีนะครับฉะนั้นบางทีเราอย่าไปหลงตามเกมธุรกิจของ ตลาดทุนเหล่านี้มากนะเพราะบางทีเราอาจจะกลายเป็นแค่เหยื่อ นะตัวเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นก็ ติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับใครที่ ได้รับผลกระทบจากนะ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ขอให้นะฟื้นตัวไวๆนะฮะแต่ถ้าใครที่รอดก็โอเคเราโชคดีไปนะยังไงจับตาดูกันต่อไปแล้วก็ ใครที่ถือครอง Bitcoin เอาไว้ถือไว้ให้แน่นๆนะอย่าเพิ่งรีบใจร้อนเทขายหรือว่า ทำอะไรกับมันนะฮะปล่อยไว้ก่อนนะฮะถ้าเกิดใครจะซื้อเพิ่มก็ก็ช้อนเอาละกันเพราะราคามันลงมาต่ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเสี่ยงแล้วถือรอต่อไปนะครับผมยังไงก็หวังว่าข่าวนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ คุณยังสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับถ้าคุณกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan ก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมหรือจะโอนมาเป็นเงินบาทก็ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับโอนเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี เลื่อนไปใต้คลิปนี้นะฮะมี wallet address ให้ไปแล้ว copy แล้วโอนได้เลยนะครับคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดหนึ่งครั้งเท่านั้นถ้าเกิดว่าเคยกดแล้วอยากกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะฮะรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ